อึบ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 
อึบอึบอึบ
โอ้ พายุมาแล้วบาดนี้
โอ้ มืดมาแล
มืดมาแล้วมาแล้วกอดกันกอดกันยันกอดกันกอดกัน
้วมืดมาแล้ว กอดกันเด้อยันตกแล้วเด้อ
เออยันกอดกันกอดกัน
อู้ หู ไถให้ไถนาได้มือนี่เนาะ
ไอ้ฐานะแล้วมือนี่
โอ้ ไอสบายดีป้าลุงแน่ทั้งสอง
บาด
เลยวินเนอร์สบายดีป้าลุงแน่
ี บาด
เลี
เอาลงมาบาดนี่
ย มามาผุดเรื่อยเพิ่นก็ได้
ใช้ใช้ใช้ ใช้ รถถีบลงกัน
อ้าวอึบ
เอ๊บ เอ
โอ้
อโอ้
ยได้เสียภาษีย้อนป้าลุงเอ้ยเนาะ พาเขาซื้อนุ่มมาได้เสียหลายอย่าง
พูด
ผู้ละติ้นปลาตุ้ยนะลิ้น
มา
ถีบไปหน้าเลยลูกถีบไปหน้า
พาวินไปช็อปพี่น้องเลยเนาะโดยเฉพาะเลย
ถีบไปทางหน้า <laughs>
เพื่อกาเกียมสิเดินทางขึ้นเซโปนหลายมื้อเนาะ
เลย
กะ เบา
นุ่ม
เบากระเป๋าไปหลายเติบ
บ่หลายเติบแล้วเกี้ยง
แล้วก็ซื้อน้ำมันพี่น้องน้ำมันรถไถเนาะแล้วก็น้ำมันรถจักรน้ำมันจักรดูดน้ำแล้วน้ำมันรถไถมาไว้ เพื่อเวลาบ่บุญบ่อยู่แหละ พี่น้องคนมาไถซอยหรือว่าเฮาจ้างก็สิมีน้ำมันให้เพิ่นน่ะนะพี่น้องเอ้ย
ถีบไปทางหน้าเลยลูก
ตก20 ลิตร อึบ
ซาวลิดบ่อนี่นะ
20 ลิตร
เบิ่งเด้อไว้ทางในพี่พี่พี่ เฮ็ดโอ้โอ้
อู้
ข้างรถถีบมันเด้อเพราะว่าเอ้าฟ้าเดือมเลย รถค่า
คนที่มาแล้วเด้อเนาะ
ผู้รถค่าเอ้ยมึงนี่เพิ่นไปบ่ได้
เอ๊ะ มีหยังแน่นี่
อันนี้ก็เครื่องป้าสิมากินป้ากับลุงสิมากินข้าวแลงน้ำมื้อนี้ก็เลยเอาเฮ็ดมาแกงพี่น้อยเนาะ
อืม อืม
สบายดีเด
โอ้
อทางแม่น้อง้นิวก็ได้
สบายดีสบายดี
อ้าผู้ เอ็นหาเอื้อยเพิ่น
เห็นหาเอื้อยบ่
ไอ้นิวมาใช้ลูกนะ
ไอ้นิวมาจะใช้ผู้มัดส่งจุกมาน่ะ
โอ้
มาทางม่วงบ่
นิวป้าห้องกินมะม่วงบ่ลูกนะ
อืม
ลูกเอาไปให้ป้า
เอาไปให้ป้าไป
เอาที่ไปนี่
เอาไปให้ป้าเด้อ
ที่ไป ทิป ทิป
อืม
เออว้าวไอ้เสื้อถีบเป็นเว้ยไอ้เสื้อนี่
อืม
ไอ้วินเลยจ้ะ เอ๊ะ เสียค่าภาษียอดปลาลุงเอ้ยเขาไปซื้อนมเพิ่นเพิดแล่นซื้อรถบ่ซะ
อืม แม่น แม่น แม่นใช้รถพอได้รถเพิ่นมาขี่
ไปเอาไม่ตุ้ยแม่ลุงน่ะ ป้าพากันเอานี่ขึ้นได้ไปปลูกต้นไม้ลุงบ่
อืม ไปไปปลูกต้นไม้น้ำลุงก่อนพี่น้องเอ้ย
ไปเจ้าพ่อฝนตกเนาะ
ไป อึบมีหยังเฮ็ดเพาะบ่น่ะ
ฮะ
เฮ็ดเพาะบ่
เฮ็ดเพาะ
เสียเชะ พายุสิมาเด้พี่น้องเอ้ย
เปียกเบิดเมื่อวานนี่เนาะเมื่อก่อนน่ะเนาะ
เก็บไว้เด้อเออขังให้แล้วบ่
เราขังเลย
เออขังให้แล้ว ลองไปหาแม่ไปไปปลูกผักน้ำแม่ไปปลูกต้นไม้น้ำแม่ไปวินไปไปน้ำป้าไป เออไปหาป้าเด้อ หาป้าเด้อ ค่อยๆค่อยๆทาพอก่อนทาก่อนทาก่อน โอ้ไปแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> พี่มาทางพี่ มาทางพี่ เออ สองไอ้น้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย คอยเด้อ คอยเด้อ คอยย่างเด้อ เฮ้ย ขากล้องเจ้าเด้ ไปถ่ายภาพบรรยากาศพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่สวนของลุงจันทร์เนาะ เพิ่นซื้อต้นไม้มาพี่น้องเอ้ย พอมันสิปลูกพอดีแล้ว ฝนพายุมาพอดีพี่น้องเอ้ยเนาะ พอได้
ซุ่มเย็น
ซุ่มเย็นนำกัน โอ้
เฮ้ยน้องเอ้ยอะ เฮ้ย
เฮ้ย ใช่ค่ะ
ใช่หมอวินน่ะ นี่เลย
พี่เด้ย หาไหมลูก พักกระดอมเพื่อนพี่น้องเอ้ย มาพี่ มาพี่ ป้า พี่น้องเอ้ย มาละ มืดมาละผู้ สิปลูกนำทันอยู่บ่ มาเด้อ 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 คนกกไม้ซอยลุงเด้อ อ่ะ พี่น้องเอ้ย เอา กราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีและสวัสดีกันเบิดสุผู้สุคนเนาะ เอา พบพ้อพบเจอกันอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะ ช่องยูทูบบ่าวบุญ สาละวัน พาน้องวินเนอร์เนาะ หรือว่าทางครอบครัวไปหาซื้อแนวอยู่แนวกินมาไว้เนาะ คือนมเนยของน้องวินเนอร์เพิ่นนั่นแหละพี่น้อง แล้วก็รถถีบเนาะ ให้เพิ่นพอได้เล่นพี่น้องเอ้ย เพื่อเฮาเดินทางไกลไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ทางเซโปนเนาะ อาจจะหลายมื้อหลายวันเนาะ ก็เลยกะเกียมน้ำมูกน้ำมันมาไว้ ฮะ ฮะ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ มาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ สองเอ้ยน้องเนาะ
ค่อยๆ อย่าเล่นลูก
ค่อยๆ ค่อย
ย่างเอา ย่างเอา ค่อยย่างเด้อ ค่อยย่าง ค่อยย่าง
ค่อยย่าง ค่อยย่าง โอ้ อื้อ อื้อ
เกิดเป็นค่อยๆ สองคู่ ค่อยซื้อมาเอื้อยบัดน้อยโพด โอ้ย คู่ใหญ่ ได้แต่สองคนในน้องเพิ่น
มา อีนิว
เอาม่วง
โอ้ ม่วงอีกละ โอ้ โอ้ ส่งเซ็กซี่ขนาดพี่น้องเพิ่นอายพู้น ไปหาอาบน้ำในลูกหลานเด้อ
สบายดีป้าลุงนะ
โดย สบายดี สบายดี
ตู้เตียวเยอะแยะมากินเด้อ
ไปไป โอ้ เตื้อต้า ดื้อขนาดไอ้ต้าเพิ่นว่า
ดื้อเด้
ปึ๊บ
เอา อึ๊บ
มาครับน้องกันเด้
เอาเมื่อเที่ยงพุ่นเด้อลูกเด้อ
ไป ครับซอยหังซอยยังเพิ่นได้เพิ่นเอาเอ้ยเอานะมันใหญ่มากนี่อยากนำเพิ่นได้นี่
โอ้ เจ้าได้สิได้เข้าก่อนข่อย
ข่อยได้กินก่อนดิ
โอ้ย
หวานเจี๊ยบเลยก่อน
หวานเจี๊ยบเลย ตกน้องกันลูก
ลูกหลานขึ้นมาพี่โยโอ้ยพี่น้อง
ฮึบฮึบ
มาปลูกต้นไม้
หามาน้ำพอหาน้ำพอลูกหาน้ำพอ นี่นี่นี่
โอ้ยมันใหญ่โพดลูกหลาน
ฮึบโอ้
พอเอาให้ไหม
อ้าโถพี่น้องเอ้ย มีแต่ไม้หน่อไม้โอ้ยเหนียว
ม่วง
โอ้ยตายแล้วอันนี้ โอ้ยตัวนี้ยังไง
คนเลยคนมา
อยู่มันใช่น่ะ
โอ้มันก็นี่ยัก
ตายเฮาเด้อเพื่อมาอยู่กินนี่
ฮาน่าในคอเสือเลย
ว่าควาย
โอ้ยเนาะ
เอาของเนี้ยคือเหนียวมือข่อยว่าจับหลังมือข่อยว่ามีปุ๊บแล้วข่อยว่ามามันก็อันนี้จังเนาะ
ติดแล้ว
คิดไปไปไหนแล้ว
ไหนเด้บาดนี้จ้าได้ก่อนก็บ่เฮ็ด
ใจ
ใช่
เฮ้ย โอ้ย โอ้ยซ้ำมันจิ้มแขกกับบ่ปาน
เหนียวได้เหนียว
อ่ะ
เหนียวเนี้ย
ลิ้นตกนะครับ
พอพี่วิน
มันเจอนะฮะว่าจะเหยียบมินนะ
เอาเป็นหมากหรือว่าม่วงนะ
เป็นแล้ว
มากแล้ว เอาแม่ อ่ะ
กันตื่นวะ
ซื้อมาปุ๊บได้กินหมากปั๊บโลดพี่น้องเลย
อุ้ยขากะลี่นี่ อ่ะผูข้างในเลยนี่เห็น
ชมพู่
ชมพู่ เอา ฮึบ
นี่ต้นหมากนิจี้
หมักลิ้นจี
อันคือหมังอันน้ำใหญ่เห็นเนาะ
คือว่าแม่หัวเขาอยู่ไปปลูกเป็นหวดเลย
แม่ว่าเนาะ
อันนี้ต้นหมากกัน
ใหญ่มาหวด
มะม่วง สวย
ผมย่านปลูกน้ำมาท่านซ้ำเบิ่ง
มาเลยดูดิ
มาแล้ว
สามสายพันธุ์
มะม่วง
สมหวาน
อยู่ร่วมกันเลย
มาเลยนี่
โอ้
คนในหยาดที่ข่อยได้นิดนึงเลย
อันนี้ต้นหมักซิดา
มักซิดา
ซิดา
ไม่นี่
โอ้
เรียบไปจัก
ตัวแทนเป็นตู้อยู่นี่เนาะ
มีตู้เพิ่นมีตู้มีทวดเพิ่นปลูกเมื่อก่อนเนี่ย
อืม
เอามาแทนแล้ว
ก้นของเราบ่
ก้นของเราทิ่ม
แทนยังเป็นใจแดงคือกันนะ
เอา
ปนกันบ่นี่
ปลูกน้ำกิน
เอ้าทั้งกินทั้งอยากหวานนี่
เออเอา
ตกให้ลูกตกให้
นี่หมากกัน
เขียวเสวยบ่
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลสามต้น
อู้เป็น
นี่ก็แอปเปิ้ลคือกัน
มักแห้ง
โอ้
เพราะว่า
สะออนหมาก
งามเลย
ปานสาวสักหน่อย
อืมแกมได้บ่ต้องบ่
ว่าอะไรเดียวนึงเจ้าก็ว่าเงินเป็น3-4 ล้าน
เนาะ
ตาย
เจ้าจ่ายพิษจักนี่บ่
เจ้าว่าอะไรพิษจักเนาะ
เนาะลายบงบินคืนวะฮะ
เต้นแจนแจนแจน
อืม
แจนกับคือว่ามัน3-4 ล้าน
3 ล้านปลาย
เอาน้องตกเลยลูกเด้อ
เยอะเบิ่งขึ้นหน่อยแต่มันหลายเด้จำนวนเงิน
เนาะคันว่าตีไปได้ก็ประมาณล้านปลายใช่
เนาะ บ่ได้สิฮอดดีเลย
ปลูกน้ำกินน้ำพี่น้องเอ้ย
ต้นไม้บ่เบิ่งจำนวนเงินมันกับจำนวนต้นไม้คือบ่ได้หลายใช้ต้นพร้าวไอ้ท่านลืม
โอ
ต้นพร้าว
้ย
ต้นข้าว
เออ
ลงมาก่อนหมู่
ใช่ตัวเองยังจะจับมาบ่ตัวเองยังจับคนมา
มันยังนี่มาลืมต้นพร้าวอีกได้
อืม
เออ ไอ้ชลินต้นของ
ปูปลาบ่น่ะ
ปลาเค็งนี่
โอ้ ขึ้น
ไอ้ตาลึก
บ่ว่ามือปลาเมื่อกี้บุ้ยรถ
ปลาเค็งปลาเค็งก็มีกันในก็เขียนน้อย อันเขียดคำ เขียนคำไปตุ้ยปล่อยลงมากับบักหลาย
อืมบ่ปลาใหญ่ลีได้มันปลาเค็งได แบบบุ้ยใหญ่ลีซ้ำฝ่ามือนี่นะ
ปลากระเด็น
อืมต้องใช้ปลาตัวเก่ายังเหลืออยู่จัก
ต้นที่หมากหอยตู้ต้น500,000
อืม
โอ้ย ตกเลย
เฮ้ยปลา
อืม
ปลา
ตายาลูกยายพาน้องเฮ็ดลูก
เล่นถึงงัวได้เนาะ
ผู้ใดปลูกมักเป็นแน่มาปลูกเด้อบาด
ไฟมือบ่ฮ้อนเนาะลองเบิ่ง
ลองของไผของมันนะ
ลองไฟของมันเบิ่ง
ไปสิได้เป็น
เราซื้อมาให้เด้
จื้อเอาบ่
ว่าเดี๋ยวสิบอกตรงจุดมัน บ่ให้ปลูกไปมั่วซั่ว เอาไม้เลี้ยงน้องเอาตั้งแต่ละหัวนั้นมาเนาะใหญ่ประมาณต้นสองสาม
เจ้าคือบ่เอาของนั่นน่ะ มาขายบ่
มันว่าดินมันยันมันดินบ่งาม
ให้ดินบ่งาม
ดอกไม้เลี้ยงน้องนี่ และไปปลูก นี่ตั้งแต่หัวมาที่ สองสามต้นสี่ต้น แล้วก็จากนั้นมาเขาก็จะปลูกต้น หมาก
ไปเที่ยวให้ประตูละบาดนี่พี่น้องเนาะประตูหัว เท่ามีบอลประตูงัวเขากินเรียบร้อย
เผื่อซะติบ่ได้เอก
ปลูกพ่อเพิ่นนะหมักม่วงหมักมันหมักสีดา
ต้นไม้ใหญ่
กำลังวางแผนเกษตรกร เนาะ วางแผนเกษตรกรอยู่ที่หนองโคกนาแรง ของลุง
พูดจ้องคนยังได้ก็พอโอ้เว่าคงบ่ความกันได้เงินอีก
เอ็ดไปเพิ่นนั่นอย่าพาไปพาไปเดี๋ยวแกไปเอิ้นหยังให้กินน้ำนี่ เอิ้นขอกินน้ำเพิ่นอีกได้
โอเค
ไออิน
ใช้ต้นนา
อันไปว่าเขารักบุตานกา แบนไปไว้ครับ
เอาอย่าเลย
เดี๋ยวเอา
อันนี้บ่คนสิปลูกนะเด้อ
ใส่ก่อน
คนสิดึงได้นี่
ไปทางนี้ป่ะ
ของเฮาต้นมะนาว
ปะเตอร์แล้วปลูกได้เนาะ
ปลูกได้สบายได้ตื่นไปได้จ้ะ
อืม
พอได้มือฮ้อนก็บ่ได้นี่ไหน
ใช้ห้าเสียไว้ใส่ก้อนนี่
ปลูกดูแล้วสั่นนี่นะไม้เลี้ยงน้องนี่ เสียมจกมาแล้วพุ่น
อืมไปเสียบจกกันได้สะ
ยกให้ตารางเด้อบอกกองทัน
ให้ความ
ไปพี่น้องเอ้ย มันปลูกทางใดแน่เลยเนาะเอาเสียมส่วน จอบไปให้เพิ่นก่อน นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นภาพบรรยากาศยาม แรงๆเนาะ ให้พี่ให้น้องนะครับได้ชม อยู่สวน หนองนาโคกแรงพี่น้องเอ้ย <laughs> ดูดีบ่ นี่บ่ดูไม่เลี้ยงอ้ายนะ
ไม่เลี้ยงง่าย ไม่เลี้ยงง่ายได้นี่
ไม่เลี้ยงอ้ายบ่
แม่นี่จะ
มาเสียมมา
เอ้า
ให้เราหมายไว้ก่อน
ไม้ไห้บ่ นี่ค่อยปลูกเห็นบ่ เห็นบ่
แม่นบ่จ้ะ
ข่อยแล้ว เอามาแต่หน้าลงจง
นี่นะ
เออ แบกโค่นมาที่กี่ปลูกอยู่นี่บ่ได้ไปปลูกอยู่นี่
เดิม
ใช้คือบ่ชิมจกมากรถไหน พูดได้ไหม เราหมายก่อนเด้
ก็ดู
วินนะพี่วิน
เอาพุด
วินมาลูก
เอาอันนั้นมาแม่อัน คุยกันนะ
ลืม
เตอร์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  แบกกระสอบปูนมาลูกไปสอบนึงลูกเด้อ
มาสองสาม
เบิ่งกว้าง
เอากว้างให้เราบอกนะ
เอากว้างเพื่อไว้อันเอาหดใส่ฝุ่นมันเด้
เฮ็ดเป็นวงๆไว้วะ
ต้องเลิกปานใดก็ได้อันนั้นมันน่ะ พูดถึงเช้าก็ได้เนาะ
เอาเพื่อปุ๋ยเด้วะ
ปุ๋ยห้องพื้นบ่
แม่น
บ่ต้องลึกปานใดดอก เลิกดีนะ อยู่โหยรอบกลาง
บ่ ปลูกแล้วเราก็เอาตะนางแล้วอ้อมมา ปลาไว้บ่ได้เรียบร้อยได้หมดแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ตัวน่ะหาไม่เอาก็ได้ตัวน่ะ
มาแล้วตกได้ลูก
คัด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  มีแต่เอาตัวข้างหน้า
ปลูกเวลาปลูกมันบ่ต้องปลูกมันลอย เราบ่ต้องปลูกกัน
ลอยเอา
แบบนอนเอาเนาะ คือแบบว่าน้องไม้ขี้ข้านเนาะ น้องไม้นอนเว้นนะเอิ้น
สบายบ่
น้องไม้สบาย
แบกมาโลดแบกมาโลดลูกเอ้ย
เออพี่ดงมาทำงานกันพี่ดง แม่น้อยอีกดงดงลูกเด้อ
บัวกับแมนบ่
มันบ่งามก้นนี่
แค่เราบ่ส่งสิงามดอกแต่ว่าเป็นของไทย คนชวนนะว่าอันนี้ ชวนนะว่าอันนี้
มาถ่ายรูป
เออ
เจ้ายืนอยู่ข้าง
เออ อึ๊บ
จับพวกไม้ยืนอยู่
บ่ออกอีก
มา มา โอ้
ไปทางไหนเออไปด้านหน้ามันจังบ่โชดทางนั้น
ฮะ
พูดถึงข้อพี่ก่อนเออ
เนี่ย
เออเออนั่นป้านท่านน้ำจังบ่ได้ไป
มันก็เป็นดินนั่นเนาะ
เอาตัวนี้เป็นของลูกแล้วตัวนี้นะ
แต่คือเฮ็ดถ้าปลูกต้นมิกตะกี้เนาะเข้าโรงเรียนได้ ไผได้งามแม่นได้คะแนน
บ่
เอาปลูกต้นมิกตะกี้เนาะบะ
ไผหาลักขวดใหญ่ในคะแนน10ได้ข่อย <laughs> หาลักขวดได้ใหญ่
ได้สี่กอนี่ก็พอแกงแน่นี่
เขาได้ทำอยู่เนาะ
พอแล้ว
เลิกไล่มันอันนั้นได้
แล้วแล้ว บัวบ่ได้มาบ่บัวนะ
บัวลืม
ตัวเจียวยังจะตักน้ำ
เฮ้ยปลูกก่อนจังตั้งได้
เทลงเลยบ่บอกกันไกลมาติ
อันบ่ใส่ลายมันได้ทางลุมเลยแต่วันทึงนะ
มันเค็มบ่
บ่เอานั่นมาเนาะคุน้อยตักตุกๆขึ้นมานี่
เป็นยังนี่เป็นยังนี่อันป้าบอกว่าป้า
เฮ้ย นี่จัก
อย่างนี้บ้านข้างนี้เลย เบิ่งคักแล้วดูแล้วมันนี่แล้วคุมนี่แหละ
ตายกระโดดยอดนั่นกระสอบเนี่ยติ
มาแม่เราถึงฮดแล้วเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ย
เราจนถูกแล้วแหละ คือบอกกูมาหาบ่ล่ะ กูสิฮดกันนะ
เฮ้ยฮดพอฮดพอมันคือซื้อก็ได้เลยมื้อแรงเทวดามันฮดให้
น้ำมันมา
เด้อใหญ่ยาวโอ้ยใหญ่สูงเด้อ
แตกน้อเถอะ
เอาใหญ่ไอ้ตอกแตกนอ แตกนอแตกแหนง ให้ยอใหญ่ๆออกลูกออกแม่แพ้ลูกเด้อ อ้าวลูกชายเขาก็หัวพ่อกับลูกชายบาดนี่ นี่ มาลูกมาฮดฮดฮด เออ เอา ออกนอกแตกแหนง
เอาดินมันมุน
ให้มันลูกดก งามๆให้ได้ ค่าได้ขายตลาดเช้า
ขายตลาดเช้า
ก็ได้
ตื่น
ค่า
ขายน้อยตลาดเช้า
ก็ได้ค่าปุ๋ยได้เนาะ
ลงมา
เอา
ใช้นี่ไม่ใช่ว่า
เออ
ก็
ลงก่อน
เฮ็ดไปแนวเดียวเลยเนาะ แล้วเนี่ยที่เขา อันนั้นเนาะไม่คัดทางนั้นเนาะ
เอา
ใส่แม่ทางนั้นใส่ดี
งัวเห็ดเขานี่เรียบร้อยแล้วเห็ดมือแรงนี่
ว่าต้อง มั่งต้นนั้นไปใส่ต้นนั้น เด้เนาะ เด้มองกูลุงออกมานะ ไปใส่ประตู
แล้วมั่งไปไว้เลยแล้ว
ไปอ่ะ
ต้นนั้นได้สามมันบ่หก
เดี๋ยวซื้อมาเลยดิ
บ่มั่งเอาตัวนี้ ตัวนี้ที่เอาเนี่ยเอา พี่ มาเบิ่งตัวนี้ก่อน ไปฮดเท้า ให้มันมีผลงานนำแน่เจ้านายบัดอยากนะฮะ
ไม้ไว้เลยเด้อ น่าก็ผูกไว้ให้เฮาแล้วหดน่ะ
ได้บ่
ก็ว่าเทียบให้เฮาน่ะ
ล่มบ่ลูกป่ะ ขอเด้อโอ้นักเกิดกว่าแห้งหรอผู้เอ้าเฮ้ย
ไปพอแล้ว เมื่อไหร่จะผูกไว้ เตอร์แล้วอย่างนี้นี่ ไปไปไปเตอร์ไปก่อน
ไปไปไปพี่น้องเอ้ยโอ้อันตรายอันตราย พาแมบพาแมบ ไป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  ไปไปพ่อแม่เลยพี่น้องบัดนี้เนาะเดี๋ยวถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งชมแค่นี้ก่อน เพราะว่าอันตรายพี่น้องเอ้ยคือมืดมากเลยทางผู้ เพราะว่า เริ่มมาไกลแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ พระชายเดี๋ยวผมสิหาเบิ่ง ตันหัวให้หมวยงัวเข้ามาก่อนเนาะ เดี๋ยวจังคลิปหน้าพ่อกันนะพี่น้องเด้อเนาะคลิปนี้ขอบคุณขอบคุณขอบใจหลายเนาะที่เข้ามารับชม เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อเนาะอยู่หน้าโคกแรงเนาะกับครอบครัวเฮา พี่น้องเอ้ยที่เข้ามารับชมขอบคุณขอบคุณหลายๆคลิปนี้ลาก่อนพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ บัดสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ย